สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาสอนภาษาจีนกันนะคะ ทุกคนรู้ไหมเอ่ยว่า แท็กซี่ภาษาจีนว่ายังไง อ่ะงั้นแม่ลองดูคำตอบกันเลยค่ะ เฉลย เฉลยค่ะ แท็กซี่อ่านว่า จูจูเชง ฟังอีกทีนะคะ จูจูชง โอเคค่ะ คำศัพท์ที่สอง เข้าใจนะคะ เครื่องซักผ้า ฟังนะคะ สียีจี พูดตามค่ะ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกครั้งนะคะ สียีจี แล้วก็คำที่สามค่ะ เป็น อะไรดีนะ เตะฟุตบอล อ่ะ ทุกคน พร้อมท่องนะคะ เด็กๆ ขี้ชูเฉียว เดี๋ยวจะพูดให้ฟังอีกครั้งนะคะ ขี้ชูเฉียว แปลว่าเตะฟุตบอลนะคะ คลิปวันนี้จบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่วันหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย